ถ้าเป็นผู้กล้าฮิมเมลก็คงทำแบบนี้เหมือนกัน พบกับ collab พิเศษของฟรีเรนและ FanFans Cafe Thailand นี้พวกเราเป็นแฟนกันเมะได้ก้าวเข้าสู่การเดินทาง
วัน
ย้อนรอยความทรงจำของเหล่าวีรบุรุษภายในคาเฟ่นี้ถูกตกแต่งให้ถ่ายทอดโลกของฟรีเรนออกมาอย่างงดงามไปด้วยความทรงจำของการเดินทางทั้งมีเมนูพิเศษที่รังสรรค์จากเรื่องราวและความทรงจำของเหล่าวีรบุรุษมีให้เลือกมากมาย
เต็ม พร้อม ที่
หลายเมนูด้วยกันพวกเราเลือกมาเป็นข้าวห่อไข่สำหรับเหล่าผู้กล้าของฮิเมลมะพร้าวมัทจะเค้กแห่งความสงบของทรายเสิร์ฟมาพร้อมกับการ์ดสะสมสุดพิเศษยังมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกถึง
กัน มัก ที่ และ
7 ชนิดกับที่รองแก้วแบบสุ่มลาย
พร้อม
14 แบบด้วยกันสำหรับลูกค้าที่จองโต๊ะล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ได้รับโพลารอยด์แห่งความทรงจำและเมื่อซื้อสินค้าของเรื่องฟรีเรนภายในร้านครบ
แล้ว จะ และ
999 บาทขึ้นไปฟรีการ์ด
รับ
limited รูปแบบ 3 มิติเมื่อเปลี่ยนมุมมองจะเห็นเหล่าวีรบุรุษมาปรากฏกายปักหมุดผจญภัยไปกับเหล่าผู้กล้าที่
ร่วม
FanFans Cafe Thailand MBK Center ชั้น 7 ตั้งแต่วันนี้ถึง 20 มกราคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ FanFans Cafe Thailand